แล้วนะครับมันควรจะจบตรงเพียงนั้นต้องไกล่เกลี่ยให้ปรองดองกันภายในหน่วยงานที่ท่านดูแลอยู่แต่ในสุดมันเพราะอะไรก็ไม่รู้มันเกิดเรื่องบานปลายขึ้นมาถึงขั้นว่าจะเอาบิ๊กโจ๊กออกจากราชการแล้วคดีอาญาสุมจะจับกันอุตลุดนี่ครับเป็นข่าวฮือฮามาก
ค่ะ อืม อืม อืม
มีการโหมประโคมเรื่องสื่อมวลชนทำลายกันให้ย่อยยับกันไปข้างหนึ่ง นุงตุงนางไปหมดนะครับ
ใช่ค่ะ
และคดีไม่ใช่คดีอาญาธรรมดาเป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องฟอกเงินบ้างเรื่อง
อืม
ทุจริตบ้างเรื่องหนีภาษีบ้างเรื่องไม่แจ้งทรัพย์สินบ้างอะไรเยอะแยะนะครับแล้วเกี่ยวข้องกันมากมาย
อืม
แต่ในสุดก็ ความจริงมันไม่ควรจะเกิดเรื่องนี้มาก่อนแล้วนะครับ
อืม
แต่ว่าต่างฝ่ายต่างก็มีริ้วล้อบริวารมีลูกพี่ลูกน้องกัน ช่วยกันสุมไฟนะครับก็ไฟก็ไหม้สำนักงานตำรวจแห่งชาติจนวายวอดไปแล้วนะครับ
ค่ะ
แต่พอถึงวันนี้ก็บอกให้เรามาด่าเรามาดีกันนะสองคน
อืม
ไอ้สำนักงานตำรวจชาติชิบหายไปแล้วความยุติธรรมที่มันคนจะเห็นว่ามันจะชิบหายไปเนี่ยก็ไม่ต้องคำนึงถึงไอ้หัวแบบนี้มันเป็นหัวที่เลวนะครับแต่มันก็เกิดขึ้น
อืม แล้วมันจะจบลงได้ไหมคะเพราะเห็นเขาก็มาโอบกอดเอวดูเหมือนว่าจะจบสงบศึกกันหลายรอบแล้วเหมือนกันนะคะ
คือคนเราพอถึงจุดหนึ่งมันก็ไม่มีทางไปมันก็ต้องหาทางลงจนได้นะครับความจริงเรื่องนี้มันไม่ควรเกิด มันไม่ควรเกิดจากอะไรก็คือว่าเริ่มต้นเนี่ย ท่านผบ.ตร.ท่านก็ได้รับแต่งตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับมันควรจะจบตรงเพียงนั้นต้องไกล่เกลี่ยให้ปรองดองกันภายในหน่วยงานที่ท่านดูแลอยู่ แต่ในสุดมันเพราะอะไรก็ไม่รู้มันเกิดเรื่องบานปลายขึ้นมาถึงขั้นว่าจะเอาบิ๊กโจ๊กออกจากราชการแล้วคดีอาญาสุมจะจับกันอุตลุดนี่ครับเป็นข่าวฮือฮามาก
ค่ะ อืม อืม อืม
มีการโหมประโคมเรื่องสื่อมวลชนทำลายกันให้ย่อยยับกันไปข้างหนึ่งเขาก็สู้ พอสู้มามันก็เลยบานปลายไปใหญ่นะครับถึงขนาดว่า
อืม
จะตายทั้งคู่
อ๋อ
ก็เลยมามีที่หัวกันนี่พอหัวกันนี่ประชาชนเขารับรู้แล้วนี่ว่าพวกคุณเนี่ยได้ทำอะไรกันไว้
อืม
และ กระบวนการทางกฎหมายมันก็เดินไปแล้วนี่นะครับ
อือฮึ
แล้วอยู่ก็บอกเลิกกันหมดนะเว้ยพวกเรามาจับมือดีกัน
อืม
แล้วคือแปรบ้านเมืองและเรื่องราวที่คุณทำไว้และที่เป็นข่าวมาเนี่ยจะว่ายังไง
อืม
หมายความว่าคุณอยู่เหนือกฎหมายใช่ไหม
อืม
พวกคุณคุยกันแล้วก็ทุกอย่างจบกฎหมายไม่ต้องมีความหมายแล้วใช่ไหม
อืม
แล้วอย่างนี้บ้านเมืองมันจะเหลืออะไร
ค่ะ
แล้วไม่สงสารสำนักงานตำรวจบ้างเลยครับไฟไหม้ไปทั้งกรมแล้วเนี่ย
เออ มัน
อืม
แล้วอยู่ๆคนต้องคนบอกเราดีกันนะแล้วสำนักงานตำรวจก็ไฟไหม้ยับเยินไปแล้วเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้น
เละเทะ
แต่ผมก็ภาวนาอยากเขาดีกันนะครับ
ค่ะ อื
คือ
ม
ประเทศไทยเนี่ยยังไงเราก็เป็นคนไทยด้วยกันถ้าปลองดองกันได้ก็ดี ผมยังคิดเลยนะครับถ้าหากว่าความจริงผมรู้จักกับบิ๊กโจ๊กนะครับ แต่ว่าไม่รู้จักกับไม่คุ้นเคยกับพลเอกต่อศักดิ์ก็เคยคิดอยู่ช่วงบางช่วงนะครับพอที่ถ้ามีใครมาขอผมไกล่เกลี่ยนะผมเครียดผมพูดให้จบได้
อ๋อ อื
โดยที่ไม่ต้อง
เออ
ม
บานปลายไปนั้น
เออดีดี
ซึ่งถ้ามันจบไปตั้งแต่ตอนต้นๆนะครับและต่างฝ่ายต่างก็ไม่ไปขยายผลทางสื่อมวลชน
ดี
ตอนนี้แค่ใครมีริ้วล้อบริวารมีเครือข่ายตรงนั้นก็ใส่กันเต็มที่นะครับ
อืม อืม
จนอีกฝ่ายหนึ่งเสียผู้เสียคนไม่ต้องผุดต้องเกิดกันแล้วอย่างเงี้ยแล้วอยู่ก็จับมือกันเนี่ยแล้วที่มันเกิดขึ้นแล้วจะเป็นยังไง
อืม
เนี่ยมันก็เน่ากันไปหมดแต่ที่สำคัญก็คือมันไปกระทบต่อระบบกฎหมายกระทบต่อความยุติธรรมในบ้านเมืองกระทบขื่อแปรบ้านเมือง
อืม
กระทบต่อทุกสิ่งทุกอย่างในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยจะว่ายังไง
อืมอืม
เนี่ย
ถ้านอนไม่หลับแล้วถ้าเกิดกินก้านตองทำไมถึงหลับสบายคะแล้วก็ไม่ต้องใช้ยานอนหลับเลย
โอ้โหคุณเบนบอกให้ยานอนหลับเนี่ยอย่าได้ใกล้เลยนะกินแล้วจะมีผลข้างเคียงเยอะมากกินก้านตองเขามีสารต่อต้านความเหนื่อยล้าคือความเครียดของกล้ามเนื้อความเครียดของสมองอะไรทั้งหลายแหละเมื่อมีสารต่อต้านก็ทำให้คุณเบนเนี่ยก็หลับ
ค่ะ